สวัสดีนะครับสวัสดี FC ทุกๆท่านนะครับผมที่แวะมาชมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมกับช่องไายสาห้านะครับผมวันนี้เราก็ได้เวลาออกไปทำงานนะครับผมเวลาของเรานะครับผมเราก็จะเดินไปนะครับผมหลังสุดกว่าเพื่อนนะครับผมวันนี้ควานไม่ได้ขัดผิวเองครับผมน้องขัดผิวเองนะครับผมกับควันเองเนาะ เอาอีกแล้วันห<ฮะ>น,นึผมกับพี่ที่ทำงานอยู่ด้วยกันนะครับผมนี่ดูน้องนะครับผมน้องรู้สึกว่าน้องจะพ้วนขึ้นหรือเปล่าเนาะควันก็ไม่รู้ใบหูสีทองเหมือนกับพี่พลอยนะครับผมใบหูคนของน้องนะผม คนที่ว่าออกบ้านนะผมจะเป็นสีทองนะผมดูใกล้ๆนะครับผมนี่นะครับผมสีทองนะครับผมทั้งสองข้างนะครับผมพี่พลอยก็เหมือนกันนะครับผมคนสีทองเหมือนกันนะครับผมน้องก็อาจจะมาดูในคลิปว่าน้องตัวเล็กนะผมแต่ไม่เล็กนะผม อ,อ้วนมากนะครับผมจนควันวันนี้ควันก็มาลังสุดทุกครั้งนะผมเราก็ให้แม่แม,แม,แมเนาะเอฟซี FC ที่ติดตามน้องได้ดูนะครับผมกับทิปนี้นะครับผมควันก็พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับผมแวะก,กินยาก,ก่อนเนาะ เราไปช้าไม่เป็นไรนะผมพิ่พลอยเข้าไปก่อนนะผมสแตนบายโลนะผมเราจะมีหญ้านะผมให้กับน้องช้างที่เราไปทํางานนะครับผมสแตนบายโลก็คือหญ้านะครับผมถ้าไม่มีแช็เราก็มีหญ้าให้น้องได้กินนะครับผมกับควานเองนะผมตื่นมาตอนเช้าก็ต้องจัดหญ้านะครับผมเขาเรียกหญ้าใบข้าวนะผมนี่ผมสาหากกินดีนะผมกินไม่เหลือนะผม จริงๆนะผมน้องกินแบบอืถ้าเป็นคนเราแล้วก็โอ้โหชอบนะครับผมดูตดอีกนะผมดูปั้นไทยน้องนะผมจะใหญ่มากนะผมตรงนี้นะผมที่ควันบอกนะผมว่าน้องจะใหญ่มากนะผมน้องไม่ใช่ว่าน้องผมนะผมน้องอ้วนมากนะผมอ้วนแบบโครงสร้างน้องจะเป็นแบบนี้นะผม กำลังแบบสูงไว้ที่ว่ายืดตัวเองนะผมยืดล่างนะผมให้สูงนะผมไม่ใช่ต่ำนะผมอยู่มาณสองเมตรสองเมตรกว่านะผมน้องนะครับผมงานน้องก็ออกก็ค่างข้างครับนี่ห่านี่นะครับผม แค่น้องแบบต่ำๆนะผมสูงนะผมดีมาเดีไปเห็นไหมโอ้ตัวนี้ครับผมประมาณนี้นะผมกับควันเองเนาะเพราะว่าควันก็วัดไม่ถูกนะผมดูนะครับ น้องจะกินแบบไม่ไม,ไม่ไม่เลือกนะผมเราจะออกกำลังกายทุกเช้ากับตอนเย็นนะครับผมตอนเย็นแล้วก็ออกมาทำงานอย่างนี้ครับผมตอนเช้าควันก็พาไปเดินนิมทะเลนะผมให้ออกกำลังกายนิดนะผมโอ้โหออกมาทาั้งรากเลยกับ <c oughs> <g rab ble> สาวห้าของเรานะครับผมคนหัวก็เป็นสีทองนะผม ดูสังเกตดีๆนะผมเป็นสีทองนะผมจะหาอะไรอีกนะผมโอ้ตรงนู้นตรงนู้นมีหญ้าเยอะนะครับผมขวานไปหลังไม่เป็นไรนะผมเพราะว่าเรามีน้องพลอยสแตนไบรอนะครับผมสูโฮกแล้วลูกหกแล้ว อย่างนี้ครับผมกินไปเรื่อยๆนะผมทิดถอยมีหญ้าเยอะนะผมเพราะว่าหญ้าที่เราไปเกี่ยวมานะผมเยอะนะผมเราจะสแตนบายตรงที่ว่าหญ้าตรงที่ทํางานด้วยนะครับผมวันนี้กับควันเองนะผมควันก็พูดไม่ค่อยเก่งนะครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับขวานด้วยนะครับผมกับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะผมให้กับเราด้วยผมเผื่อจะมียอดซับขึ้นได้อ่าเขาเรียกอะไรเนาะอ่าโฆษณาโฆษณาไอโฆษณาโฆษณา,าเข้านะผมมันก็ <laughs> ติดตลุกนิดนะผมมานนี้นะผมโฆษณาเข้านะผมโฆษณานะครับผมบขวนเองนะผมดูปั้นท้ายน้องนะผมใหญ่มากนะครับผมดูนะครับผมตรงอวัยวะเพศนะผมน้องใหญ่มากนะผมจะแขวัญให้ดูนะผมช้างทุกเชือกก็ จะมีประมาณนี้นะผมทางพลายเนาะถึงสี่ดอกก็มีนะผมแต่น้องอายุเก้า,า,วานะขวบกว่าแล้วครับผมสองห้าเนาะเก้าขวบกว่าแล้วเลยวันเกิดมาแล้วนะครับผมเบ็ดมวยเก้าขวบแล้วนะครับผมถ้าให้พ่อความถูกหยวยางวันที่หนึ่งนะผม จะสร้างคนโดให้น้องอยู่ <c oughs> วันนี้สร้างคนโดไว้น,ไนะผมปิดแอเลยนะผมถ้าทุกวันที่หนึ่งนะผมว่าควันหนักจริงๆนะผมดูขาน้องจะสูงท้องน้องจะสูงขึ้นนะผม เดินกินทั้งนะผมตลอดทางนะผมควันไม่สั่งอะไรนะผมให้น้องกินนะผมแั่ควันเองเนาะเพราะควันไม่ต้องสั่งอะไรนะผมสั่งแต่เวลาทํางานนะผมก็ฝากคลิปนี้วิดีโอนี้ด้วยนะครับผมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับน้องช้างด้วยนะครับผม ก็ถ้าคลิปนี้ไม่ดีประกันใดควัญก็ขอขอขอภัยนะผมสองห้าสวัสดีครับก่อนแล้วลูกสวัสดีครับผมเร็วหันหน้ามาสวัสดีครับผมสูง,คร,สงครับผมเสียงครับเสียงครับผม